สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีกันย์นะคะ วันนี้อาจารย์นีน่า ทาโร่จะดูดวงรายปี หกสี่ ช่วงเดือนมกราคมครึ่งหลังไปให้กับราศีกันย์นะ โอเคไหม รายละเอียดของไพ่ยิปซีนะ จะเป็นการอ่านแบบเปิดกว้างๆ ไม่ได้เจาะจงแค่คนใดคนหนึ่งนะคะ แต่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังกันด้วยนะ โอเค เรื่องของความรักนะ กัน เราจะเน้นๆกันเลยเรื่องของความรักตอนเนี้ย ตำแหน่งความรักของกันย์ปีนี้นะ หกสี่ นะ ที่นีน่ามองเห็นน่ะ มันเกิดอะไรขึ้นหรอ คือปกติคุณเป็นผู้หญิงที่แบบ เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มาก แล้วก็เป็นคนที่มีเซนส์อีกอย่างหนึ่ง แต่ทำไมดวงของคุณ ดวงของคุณมันเหมือนจะไม่มีคู่ อย่าเพิ่งตกใจ อย่าเพิ่งตกใจ ที่บอกอย่างนี้คืออ่านรวมๆ อ่านรวมๆภาพกว้างๆ ไม่ได้เจาะจงแค่คนนึงนะ ไม่ได้เจาะจงใครนะ คือ ทำไมดวงของคุณเหมือนจะไม่มีคู่ ทั้งๆที่มันก็ แต่ทั้งๆที่ก็มีคู่ แต่มันเหมือนจะไม่มีคู่ เหมือนอยู่กับแฟน แต่ก็เหมือนไม่ได้อยู่กับแฟน แบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าคนรักของคุณดูรู้สึกเหมือนจะแบบไปทางเกี่ยวกับแบบ แบบ ไม่ค่อยแบบ เอาใจคุณสักเท่าไหร่ เหมือนแบบอยากอยู่แบบสันโดษอยู่แบบเขาเรียกว่ายังไงแบบ ชอบแนวแบบธรรมะธรรมะซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย มันคนละขั้วกับคุณเลยอ่ะ เออ คุณรู้ คุณเป็นประเภทเหมือนคุณน่ะ เหมือนคุณตัวคุณเหงาอ่ะ เหงาแบบกำลัง กำลังมีความรู้สึกว่าอยากจะให้คนรักของคุณน่ะ เขาเอามาจะมาเอาใจใส่คุณบ้าง แบบอยากให้คนรักของคุณน่ะหวนกลับมาหาคุณบ้าง มาดูแลตัวคุณบ้าง มันเป็นความรู้สึกเหมือนแบบว่า เหมือนกับว่ากันน่ะ เอ่อ พูดถึงคนที่มีความรักก่อนนะ พูดถึงคนที่มีคู่ครองเป็นแบบจดทะเบียนสมรสกันเลยนะ อยู่ด้วยกันเป็นผัวเมียจดทะเบียนสมรส โอเคไหม คุณสองคนนะ ราศีกันนะ แล้วก็กับแฟนนะ คุณอยู่ด้วยกันกับสามีภรรยาคุณนี่แหละ คุณอยู่ด้วยกัน แต่ทำไมความรู้สึกของคุณเหมือนคุณอยู่คนเดียวเลยอะ เหมือนคุณอยู่คนเดียวแบบโสดๆ แบบ เป็นเหมือนแบบผู้หญิงเก่ง ผู้หญิง ผู้หญิงเก่ง หาเงินเก่งมีเงิน แต่ทำไมรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวอยู่แบบโสดๆประมาณนี้ ทั้งๆที่คุณก็อยู่กับคู่ของคุณนั่นแหละ อยู่กับแฟนของคุณ อยู่กับสามีคุณ อยู่กับภรรยาคุณน่ะ แต่ในบางทีคุณก็รู้สึกว่าคุณอยู่แบบเหงาอ่ะ อยู่แบบ เอาพูดง่ายๆภาษาบ้าน ภาษาพื้นบ้าน มีผัวก็เหมือนไม่มีผัว อะไรแบบเนี้ย มีเมียก็เหมือนไม่มีเมีย อะไรแบบนี้ โอเคไหม อย่าบ้ากันนะ แต่ในบางครั้งที่นีน่ามองเห็นตอนเนี้ย ความรักของคุณมันเป็นเหมือนแบบในอีกมุมนึงนะ เหมือนกับว่า อืม บางสถานการณ์คุณก็รู้สึกเหมือนกับว่าคุณเป็น อีกอีกอีกมุมหนึ่งอะเหมือนกับว่าคุณเป็นน้อยของใครสักคนหนึ่งเป็นเหมือนเป็นเมียตำแหน่งเมียน้อยของใครสักคนหนึ่งเหมือนกำลังโดน หักหลังเรื่องของความรักอะไรประมาณนี้เหมือนคุณกำลังคิดเรื่องของรักสามเศร้า กังวลอย่างนี้หรอ กังวลว่าแบบคนรักของคุณจะแบบ ไปมีใครอะไรแบบกลัวจะมีรักสามเศร้าเข้ามาอย่างนี้เหรอคะใช่ไหม กลัวจะแบบกลัวจะโดนแบบว่าโดนคนรักกลัวจะโดนแฟนแบบ หักหลังเรื่องความรักอะไรหรือเปล่า ใช่ไหม แต่ตำแหน่งแฟนของคุณอะที่นีน่ามองเห็น รู้สึกจะไปแนวทางแบบแบบ สายพระเลยอะ มันเชื่อมโยงกันแบบนั้นเลยนะ ใจของคุณนะกันนะราศีกันนะใจของคุณน่ะ คุณอยากจะให้แฟนของคุณเอาใจใส่คุณ ทั้งๆที่เขาก็อยู่ตรงข้างหน้าคุณนี่แหละแต่บางครั้งเขาก็ดูเหมือนกับว่าเขาเฉยชากับคุณแบบ เหมือนไม่ได้โรแมนติกกับคุณเลยอะ คุณก็เลยรู้สึกแบบเป็นเหงาเป็นเหงาเหงาแบบ อยากให้ความรัก ที่แบบเคยหวานชื่นกันน่ะให้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้ไหม นะคะ อย่าลืมนะ คุณเป็นคนเก่งนะ กันคุณเป็นคนเก่งนะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนที่แบบหาเงินได้เก่ง คุณมีโอกาสจะได้เงินเยอะได้บ้านได้รถได้ที่ดินนะตอนเนี้ยตำแหน่งของคุณตอนเนี้ย ที่นีน่ามองเห็นนะ จะสสถานะเป็นยังไงก็ช่างถึงแม้ว่าคุณจะมี คู่ครองเป็นตัวเป็นตนแล้วก็ตามต่อให้คู่รักของคุณเขาแบบ ไม่กลับมาโรแมนติกกับคุณอีกก็ช่างก็ไม่เป็นไรฉันมีเงินในกระเป๋าสักอย่างฉันแบบคิดซะว่าฉันฉันสวยฉัน perfect โอเคไหมอยู่ด้วยตัวคนเดียวก็อยู่ได้อยู่ได้ด้วยตัวเองก็อยู่ได้อะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวนี้น่าจะถามให้นะสำหรับคนที่มีคู่ครองนะ จะถามให้ว่า ตอนเนี้ยคนรักของคุณเขาคิดอะไรอยู่ เขามีกิ๊กหรือเปล่าทำไมเขาถึงแบบไม่โรแมนติกกับคุณเท่าไหร่เลย โอเคไหม คู่รักของราศีกันนะ ตอนเนี้ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่หรือเขามีเรื่องอะไรให้กังวลใจอยู่หรือเปล่านะคะ เขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ คู่รักของคุณคนรักของคุณนี่แหละสามีภรรยาคุณนี่แหละเขาคิดอะไรอยู่นะ อืม มันขึ้นมาแล้วนะ เป็นเพราะว่าด้วยหน้าที่การงานของเขาไหมอ่ะ ราศีกันย์ หมายถึงคู่รักของคุณนะ เขาคิดอะไรกับคุณอยู่ นี่น่ามองว่าเป็นเพราะว่าด้วยหน้าที่การงานเขาหรือเปล่า เขากังวลเรื่องอะไรงานของเขาไหมอ่ะ อ่ะ ขอไพ่อีกนะคะ สามใบ คู่รักของคุณคนนี้เขา เอ่อ ถ้าพูดถึง เน้นไปดวงของ ที่นี่น่าดูนะ เป็น เขาเป็นคนเก่งอ่ะ คู่รักของคุณอ่ะ เป็นคนเก่ง เป็นคนเก่ง เขาคิดยังไงกับคุณตอนนี้ ทำไมเขาถึงไม่ค่อยโรแมนติกกับคุณเลย ด้วยเป็นแบบเหมือนกับว่าวุฒิภาวะของเขามันดูเป็นแบบเป็นผู้นำด้วยอะไรหรือเปล่า แล้วเขาก็คิดเรื่องของงาน เรื่องของเงิน เรื่องบ้าน เรื่องรถที่ดินตอนเนี้ย มันสุมอยู่ในสมองเขาอยู่ในหัวของเขา เออ เขาดูเป็นผู้ใหญ่มาก แต่ในบางมุม เขาก็ดูนิสัยเป็นเด็กแบบดื้อรั้น ถามว่าเขาคิดอะไรกับคุณไหม มันไม่มีอะไรเลยที่เขาคิดอะไรกับคุณอยู่ตอนนี้สา เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นสามี นี่น่าหมายถึงทั้งสามีทั้งภรรยานะ โอเคไหม ราศีกันนะ คู่รักของคุณนะ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ แฟนของคุณน่ะ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย แต่ในความคิดของเขาที่นีน่าถามให้ว่าตอนนี้เขาคิดอะไรกับคุณ ในสมองเขาไม่ได้คิดอะไรเรื่องของคุณเลย <laughs> มันเหมือนไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตใช่ไหมล่ะ โอ้อย่าเพิ่งเครียดนะ อย่าเพิ่งเครียด อย่าเพิ่งเครียด เขาคิดเรื่องงานเยอะ คือเหมือนเขามีอุปสรรคเรื่องงานอะไรของเขาหรือเปล่า ด้วยหน้าที่การงานของเขา มันคือตำแหน่งงานของเขาก็ค่อนข้างสูง ก็งานสูงอยู่เหมือนกันนะ นีน่าไม่รู้ว่าเป็น เป็นงานเกี่ยวกับอะไรตอนนี้คือมันยังไม่เห็นว่าเป็นงานอะไรนะ ที่เขาทำนะ ไม่รู้ว่าไม่ยังยังพูดยังบอกไม่ได้ แต่ในความคิดของเขาตอนเนี้ยเขาคิดแค่เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องบ้าน เรื่องที่ดิน เรื่องรถนี่แหละ อืม เหมือนเขาอยากจะสะสางปัญหานี้ให้มันเสร็จจบสิ้นซะก่อนอะไรประประมาณนี้หรือเปล่า เขาก็เลยไม่ค่อยโรแมนติกกับคุณอะ การจ๋า เออ โอเคไหม อ่ะ เดี๋ยวถามให้ มีกิ๊กหรือเปล่า ถามให้นะ ราศีกันนะ ว่า คู่รักของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสามีหรือภรรยาของคุณก็ตาม เขามีกิ๊กหรือเปล่า ขอไพ่สี่ใบนะคะ ทำไมออกมาแล้วหนึ่งใบ โอเค ขอไพ่สี่ใบนะคะ มีกิ๊กไหมเนาะนี่เนาะ เออ แป๊บนึงนะ อีกสองใบนะ เดี๋ยวจะสรุปให้ฟัง อืม ไม่มีอ่ะ คนรักของคุณเขาไม่มีกิ๊กนะ อ่ะ แป๊บนึง แป๊บนึงนะ อีกใบหนึ่ง อีกใบหนึ่ง ใจเย็นแป๊บเดียว ดูตำแหน่งแล้วไม่มีกิ๊กนะ ไม่มีอ่ะ คู่รักของคุณเขาไม่มีกิ๊ก ไว้ใจได้เลย อย่าคิดมาก ที่เขาไม่โรแมนติก ไม่ ที่เขาไม่โรแมนติกกับคุณ เออ เขาไม่ได้มีกิ๊ก โอเคไหม เขาไม่ได้มีกิ๊ก เขาก็อยู่ตัวของเขานี่แหละ ไม่ได้ทำอะไรหรอก คือแบบ เหมือนจะรู้สึกเกี่ยวกับ เหมือนเขาอยากจะขยับขยายเรื่องงานเขามากกว่า เหมือนเขามี มีแผนเกี่ยวกับเรื่องของงาน โครงการอะไรสักอย่างอยากจะทำ อยากจะขยับขยาย อยากจะสานต่อให้มันแบบ ให้มันไกลกว่านี้อะ อะไรอะ โอเคไหม นะ โอเคนะ ไว้ใจได้เลยนะ ไม่มีกิ๊กนะคะ ไม่มีกิ๊ก แม้ว่าในบางสถานการณ์ อาจจะมีใครเข้ามาในชีวิตของเขา นะ อาจจะมีแบบ เอ่อ เจ้าชู้นิดๆหน่อยๆ ก็ไม่ถึงร้ายแรง แบบแค่พอแบบเป็นสีสันแค่นั้นเองอะ คือไม่ถึงขั้นแบบไปมีกิ๊กอะไรกับใครนะ คู่รักของคุณนะ เหมือนเขากังวลเรื่องงานเรื่องเงินมากซะมากกว่า เขาก็เลยไม่ค่อย <laughs> โรแมนติกกับคุณ อันนี้พูดถึงคู่รักคนรักของคนของคุณนะคะ ราศีกันย์นะ อ่ะ ต่อไปดูให้กับคนโสดบ้าง คนโสดราศีกันย์ มีเกณฑ์จะได้เจอคนรักไหม มีเกณฑ์จะได้มีเนื้อคู่กับเขาไหม อ่ะ คนโสดนะ คนโสดฟังทางนี้นะ ทีนี้นะ เมื่อกี้คนไม่โสด อ่ะ คนโสด มีเกณฑ์จะได้มีเนื้อคู่กับเขาไหม มีแน่นอนอ่ะ กำลังมา อ่ะ อ่ะ อีกสามใบ อีกสามใบ ครูบาอาจารย์คะ เหมือนกำลังจะมานะ คน คนรักของคุณน่ะ อ่ะ มีเนื้อคู่ไหม เนื้อคู่ ราศีกันจ๋า มีเนื้อคู่ไหม มีคนรักไหม ขอไพ่หน่อยนะคะ อืม ราศีกันมีเนื้อคู่ไหมอ่ะ ทำไมหรอ ชาวกัน มัน มันไม่ขึ้นตำแหน่งเนื้อคู่ของคุณเลยตอนเนี้ย คุณรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนกับว่า หวงตัวหรือเปล่า หรือแบบ เหมือนกับว่าแบบ ฉันยังแบบ ยังหวงรู้สึกแบบหวงตัวเองยังอยากเป็นโสดอยู่อะไรประมาณนี้หรือเปล่า มีบ้างไม่มีบ้างมีก็ได้ไม่มีก็ได้อะไรแบบเนี้ย หวงชีวิตโสดอะไรประมาณเนี้ยเหมือนคุณกำลังหวงชีวิตโสดของคุณ เป็นประเภทแบบว่าคู่รักของคุณคนรักของคุณน่ะ มันจะมาเมื่อไหร่ก็มาเถอะ อยากจะมาก็มาไม่มาก็ไม่ต้องมาอะไรอย่างเงี้ยอยากจะมีก็มีไม่ต้องไม่อยากมีก็ไม่ต้องมี ไม่มีก็ได้ฉันก็อยู่ได้อะไรประมาณเนี้ย เป็นแบบนั้นไหม เหมือนกับว่าแบบคู่รักของคุณจริงๆน่ะเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวคนนี้มา แล้วก็ไปแล้วเป็นคนใหม่คนนี้มาแล้วก็ไปแบบเหมือน เหมือนไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนแบบยังหา ตัวตนยังแบบหมายถึงคนรักแท้ๆจริงที่แท้จริงอ่ะมันยังไม่เจออะไรอย่างเงี้ย นี่นะพูดถึงหมายหมายถึงปีหกสี่นะของช่วงเดือนมกราก็ไม่แน่กุมภาอาจจะเจอก็ได้ นะ ไม่แน่กุมภาอาจจะมีคู่รักมาก็ได้เขาโอเคไหม เหมือนมีคนแวะเวียนเข้ามาหาคุณเรื่อยๆอ่ะ แต่คุณก็ยังแบบยังเลือกอยู่ โอเคไหมราศีกันย์ เหมือนคุณยังเลือกอยู่อ่ะ แล้วเหมือนคุณแบบยังหวงชีวิตโสดตัวเองอยู่ยังกอดชีวิตโสดไว้อย่างแน่นอยู่เลย ระวังนะอย่าให้เกินสี่สิบนะหมายถึงยังไงอย่าให้เกินอายุสี่สิบถ้าเกินอายุสี่สิบไป บอกเลยว่า หมดหวังเรื่องคู่นะ <laughs> พูดให้คิดไหมอ่ะเราเล่นเราเล่นนั่นแหละแต่อย่าให้เกินอายุสี่สิบนะ อย่าให้เกินอายุสี่สิบนะคะชาวราศีกันย์ คุณคุณทั้งหลายอย่าให้เกินสี่สิบอย่าหวงไว้นานเกินไป คนที่เขาจะเข้ามาก็ เปิดรับเปิดใจรับหน่อยคนที่เขากำลังจะแวะเวียนเข้ามาหาคุณน่ะมันมีคนแวะเวียนเข้ามาหาคุณเรื่อยๆนะ แต่คุณไม่เลือกเขาอ่ะแต่คุณก็ไม่เลือกเขาสักทีอ่ะมันก็เลยเป็นว่าเหมือนแบบว่า คุณก็ยังมองหาใครสักคนอยู่มาอยู่เคียงข้างคุณแต่คุณก็เลือกเยอะซะเหลือเกิน เหมือนแบบเล่นตัวอะไรประมาณเนี้ยหรือเปล่าชาวราศีกันย์ นะคะ ที่ถามให้เมื่อกี้ มีเนื้อคู่ไหมมันยังไม่ขึ้นมาเลยเนื้อคู่ นะ มันยังไม่ขึ้นมาเพราะว่าเป็นเพราะคุณอะหวงตัวคุณเองด้วยแหละ คุณไม่ยอมเปิดใจให้ใครอะมันมีคนเข้ามาหาคุณเยอะมากมายแบบสับไปสับมาสับไปสับมาอยู่ แต่คุณก็ไม่ยอมเปิดใจให้ใครอะ โอเคไหม ตอนนี้มันยังไม่มานะคนโสดนะ โสดกัน ยังไม่มาเลย โอเคไหม โอเคนะคะ อ่ะอ่ะถามอะไรต่อ ถามว่า ตอนนี้ยังไม่มายังไม่เห็น แล้วถามถึงลักษณะได้ไหม ลักษณะคนที่จะเป็นเนื้อคู่ของคุณน่ะเขามีลักษณะเป็นยังไง ถามให้ ลักษณะเนื้อคู่ของคุณ ลักษณะคนเอ่อลักษณะเนื้อคู่ของคนโสดเขามีลักษณะเป็นยังไง เมื่อกี้เขายังไม่มา อ่า แต่ถามลักษณะให้ โอเค ลักษณะของคนเอ่อเนื้อคู่ของคนโสดนะคะ มีลักษณะเป็นยังไง ขอไพ่สี่ใบนะคะ เขาเป็นคนใจบุญอะ ใครมาขออะไรก็ให้หมดเลย <laughs> เป็นคนใจบุญนะ คนคนนี้เป็นคนใจบุญมากเลย ใครมาขออะไรก็ให้อ่ะ โดยที่แบบไม่คิดไม่ชั่งใจก่อนคือให้ไปให้ไปก่อนเลยอะไรเงี้ย ลักษณะของเขาเป็นคนใจบุญ เป็นลักษณะของแบบ โดนเทโดนทิ้งมาหลายรอบแล้วมั้งคนคนนี้ <laughs> ก็เลยรู้สึกกลัวที่จะมีรักครั้งใหม่หรือเปล่า เหมือนจะกลัวเรื่องความรักอะคนรักของคุณเนี่ย โอ้ใช่ เหมือนเขากลัวเรื่องความรัก เหมือนเขากลัวแบบว่าจะต้องแบบพบเจออะไรแบบทำให้เขาต้องเจ็บช้ำใจอีกหรือเปล่า เขาก็เลยไม่กล้ามีความรักครั้งใหม่อะ เนื้อคู่ของคุณนะ ลักษณะเป็นคนใจบุญ ลักษณะเป็นคนใจบุญนะ อ่ะ มาแล้ว ใจบุญ เป็นลักษณะเป็นดูแบบ เออเป็นคนแบบเหมือนมีเป็นอาเซียหน่อยอะไรประมาณเนี้ยแบบ เป็นอาเซียแบบสายเปย์หน่อยอะแต่ใจบุญนะ ใจบุญใจดี โอเคไหม เขาขาวท้วมๆอ่ะ เขาขาวท้วมๆอืมน่าจะสูงไม่เกินร้อยร้อยเจ็ดสิบหรอกคนคนเนี้ย ถ้าพูดถึงผู้ชายนะคะ ถ้าพูดถึงผู้ชายนะ นี่น่าไม่ได้พูดถึงผู้หญิงนะ โอเคไหม ลักษณะ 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 ท่าทาง ใจบุญ โอเคเปล่า นะคะ อ่ะ ให้ดูแค่นี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าเมื่อกี้ก็ถามให้แล้วว่าช่วงเนี้ยเนื้อคู่ของคุณอ่ะ รักแท้ของคุณอ่ะมาหรือยัง ยังไม่มา เพราะคุณไม่ยอมเปิดใจให้ใครเลย เพราะคุณมัวแต่เล่นตัวอยู่ มัวแต่หวงตัวเองอยู่ หวงตัวเองอ่ะ หวงทำไม ถ้าจะมีคู่ ถ้าอยากมีคู่ไม่ต้องหวง ไม่ต้องหวงตัวเองนะ ราศีกันนะ โอเคไหมนะคะ โอเค งั้นก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ราศีกันนะ ขอบคุณมากเลยค่ะ